สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ มาเจอกันอีกแล้วเนาะ พริกที่มีอาการลักษณะใบเป็นแบบนี้นะ เขาจะเรียกว่าเพลี้ยเป็นเชื้อราลง ต้นนี้ทำการฉีดไปสองรอบนะครับ สังเกตดูอาการของใบ ใบเริ่มกลับมานะครับ จากอาการเหลือง เริ่มกลับมามีชีวิตชีวา มีสีเขียวนะ มาดูกันว่าผมใช้วิธีไหน นี่นะครับ ให้เพื่อนใช้ตัวนี้เลย ผมจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ กับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ 1 ลิตร โดยไม่ต้องผสมตัวจับใบเลย วิธีการนี้ง่ายมาก ไป เราไปฉีดพ่นกัน พริกเริ่มมีอาการใบเหลืองแบบนี้นะครับ ทำการฉีดไปก่อนเลย นมอ่ะ ข้อดีคือมันจะไม่ลามนะครับ ถ้าเป็นโรคประเภทพวกไวรัส พวกเพลี้ยต่างๆนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ